โอเคผมวันนี้คนครับตอนนี้เขาได้ของเกม One Punch Man นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเข้า ID คนดูอีกแล้วนะครับก็เป็น EP ที่อะไรไม่รู้นะครับจริงๆผมเริ่มรู้สึกว่าอยากจด EP ไว้ละเพราะว่าผมทำมาเยอะจริงๆนะครับสำหรับการรีวิว ID คนดูเนี่ยก็แล้วมาดูกันดีกว่าว่า ID คนดูวันนี้เป็นยังไงนะครับแต่ผมบอกก่อนว่าตึงมากแน่ๆนอนๆนะครับแน่ๆนอนๆอะไรวะตึงมากแน่นอนนะครับก็ดูกันว่าทีมจะเป็นยังไงอันดับเท่าไหร่อยู่กิลด์อะไรอยู่เซิร์ฟไหนไปดูกันแล้วผมแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาฝากกด subscribe ช่องผมนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์สำหรับคลิปนี้แล้วไปดูกันในคลิปว่าเป็นยังไง สำหรับ ID นี้ไปเจอกันผมไป มาแล้วเข้าสู่ในตัวเกมเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ID ของคุณ Baby Shark นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นกันครับเวล 113 พลัง 16 ล้าน แต่ผมบอกก่อนว่าไม่น่าจะใช่พลังที่แท้จริงของเขานะครับ คงจะเป็นพลังหลอกๆ หรือว่าทีมรองกันแหละ ผมว่านะ คือผมเข้า ID คนดูทีไรเนี่ย ก็คือพลังไม่เคยจะจริงๆนะครั้งต้องไปจัดทีมใหม่ให้เขาตลอด ก็ใครที่มี ID ครับสามารถส่งมาได้ในเพจนี้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ด้านล่างครับเป็นเพจติดต่องานของผมเองก็ใช้คุยเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นนะครับก็สามารถส่ง ID มาได้ในเพจนี้เลยนะครับมาดูดีกว่าว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับสำหรับคุณ ID ของคุณ Baby Shark นั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นครับพลัง 16 ล้านปลอมนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวละครที่ให้เดินเนี่ยเฮ้ยมียุงพยาบาลด้วยโอ้โหยุงสาวไม่ค่อยเห็นนะครับ สำหรับ skin นี้มาให้เดินนะมีตัวไหนไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นตาโอ้มีตัวเดียวนะที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาผมตั้งหน่อยดีปะอ่ะตั้งหน่อยแล้วกันเอาเท่เอาเลิกเอาใช้หน่อยครับอันนี้ก็สำหรับคนนะครับที่มีเวลาว่างๆนะครับเราชอบเล่นเกมมือถือเนี่ยผมไปเจอแอปหนึ่งมาครับน่าสนใจมากนั่นก็คือแอป X World นั่นเองนะครับแอปนี้ครับก็เป็นแอปที่สามารถเล่นเกมแล้วก็เอาคะแนนจากเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้จริงๆนะครับก็แอปนี้ก็ไม่ใช่แอปอะไรน่าสงสัยอะไรนะครับเพราะว่าสามารถโหลดได้ทาง Google Play Store เลยภายในตัวแอปเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะมีเกมให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับซึ่งคะแนนที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือคะแนนตัวนี้นะครับหรือว่าในแอปเนี่ยเขาเรียกว่า Build นั่นเองนะครับก็ใครอยากหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับก็มีหลายเกมมากนะครับมีไปจนกระทั่งเกมแบบเกม Honkai Star Rail อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับก็ซึ่งสมมุติผมเลือกเป็น Honkai Star Rail แล้วกันนะครับอยากเล่นเกมนี้แล้วอยากทำเงินเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่าทำยังไงครับกดเข้าไปที่ Honkai Star Rail เล่นแล้วเก็บบิลได้ถึง 72K เลยนะครับหรือว่าแลกเป็นเงินได้ถึง8ดอลลาร์เลยนะครับ8ดอลลาร์ก็เอาไปคูณ 35 คูณอะไรกันเอาเองแล้วกันนะครับ quest เนี่ยก็ง่ายๆมากเนี่ยแค่เข้าร่วมแอปนะครับก็ได้แล้ว 66 บิลนะครับแล้วก็สร้างบัญชีได้อีก 2,000 ครับเล่นเกมไปถึงเลเวล3เนี่ยก็ได้อีก 3,000 แล้วคือง่ายมากนะครับ ใครว่างๆเนี่ยแล้วหาเกมเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้นะครับเกมอื่นๆใครอยากลองหาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยว่างๆก็เล่นเกมไปด้วยแล้วก็อย่างน้อยก็ได้บิวมาด้วยแล้วก็ไปแลกเป็นเงินได้อีกนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับเติมเงินเนี่ยเติม2ดอลลาร์จะได้4ดอลลาร์เลยนะครับคือเราไม่ต้องเล่นเกมก็ได้เราปล่อยสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยก็จะทำเงินให้เราตลอดเวลานะครับนี่ยิ่งเลเวลสูงนะครับน้องก็จะผลิตบิวไวมากขึ้นแล้วก็ได้เยอะมากขึ้นครับวิธีการ level up ก็ ง่ายๆเลยครับสร้างสัตว์เลี้ยงครับโดยการกดตรงนี้นะครับด้านล่างเห็นปะมันเป็นรูปไข่ครับกดเข้ามาแล้วก็เอาครับไอตัวที่เลเวลเดียวกันเนี่ยไปรวมกันครับนี่ก็จะกลายเป็นเลเวล2เอาตัวเลเวล2มารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวล3ครับแบบนี้เอาตัวเลเวล3มารวมกันก็จะกลายเป็นเลเวล4สิทธิประโยชน์มากขึ้นนะครับโดยการที่จะดูตรงนี้ครับสร้างบิวให้เรามากขึ้นเวลาเล่นเกมครับก็จะได้เหรียญมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีหลายคุณประโยชน์มากนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นกันในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถเติมได้ครับถ้าเราอยากเป็นสายลงทุนนะก็สามารถเติมได้โดยการกดเข้าไปที่ X Sprite นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวร้านค้านะครับหรือว่า Market ด้านบนอันนี้เราก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงเลเวลอะไรก็ตามนะครับอย่างตัวเวล34 35เนี่ยนี่ก็จะบวกบิวเราถึง 250% นะครับโบนัสอีก 64% lucky นะครับหรือเพิ่มโชคชะตาโชคดวงอะไรอีก 3% นะครับต่างๆนานาครับประมาณนี้แล้วสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมานะครับสามารถนำไปปล่อยเช่าหรือว่าขายได้โดยราคาที่เราตั้งเองเลยครับสมมุติแบบเราซื้อมาแล้วแบบเราอยากจะปล่อยต่อเนี่ยเราก็มาวางขายใน market ได้นะครับใครที่อยากโหลดแอปนี้นะครับก็โหลดได้ใต้ description เลยครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ใครโหลดแล้วนะครับอย่าลืมมากรอกโค้ดด้วยนะครับใส่ตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับก็สามารถเอาไปกรอกได้ครับซึ่งโค้ดของผมก็คือนี่ก็จะได้อีก244โอ้โห ของจริงเลยนี่นะก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดกันนะครับอันนี้ก็ได้ของฟรีอีกแล้วนะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งข้างๆกันเลยครับนี่ครับที่มันเป็นรูปเหมือน ticket ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมแลกบิวไปเป็นเงินนะครับก็ง่ายๆนะครับเข้ามาที่กระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดไปที่ถอนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดธนาคารให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับเงินก็ได้เข้าบัญชีแบบนี้เลยนะครับก็ลิงก์ใต้ description ครับใครว่างๆหาเกมมือถือเล่นแล้วก็ได้เงินด้วยก็ลองดูครับแนะนำเลยไปดูคลิปกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะแวะไปดูอะไรเนี่ยผมขอเข้ายอดเติมก่อนเลยละกันนะครับว่า ID นี้เติมไปเท่าไหร่นี่ครับทุกคนลองเดาดูดิว่า ID แบบนี้แต่มันยังไม่เห็นพลังที่แท้จริงอ่ะแต่ก็เดาเล่นๆก็ได้ครับว่า ID นี้เติมเท่าไหร่ผมขอเดาว่าทุกคนลองเดาเท่าไหร่ก็เดาไว้เลยละกันครับผมขอเดาว่าอาจจะไม่ใช่สายฟรีหรือเปล่าอันนี้ผมเดาแบบไม่มีข้อมูลเลยนะเดาแบบมั่วเลยครับมั่วสุ่มซูเซอร์มั่วซัวขึ้นมาเองเลยนะผมเดาว่าสัก 20,000 อ่ะหลักหมื่นไม่เกิน 50,000 หรือ 50,000 นะเยอะไปวะไม่รู้อะมาดูดีกว่าว่ารหัสนี้เติมไปเท่าไหร่นะครับและรหัสนี้เติมไป300 บาท รหัสนี้เติมไป350 บาทนะครับโอ้โหนี่ผมเข้าถูกรหัสปะเดี๋ยวขอดูหน่อยได้ปะดูซิว่ารหัสเติม350เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับไปดูที่ไซตามะกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ memory นะครับก็น่าจะปลดหมดแล้วแหละผมว่าเนี่ยกดดู overview นะครับก็ปลดทุกช่องแล้วนะครับแล้วก็กำลังอัปเกรดเลเวลกันอยู่ครับตามๆกันมานะผมว่าประมาณในส่วนของ talent ก็เปิดไปหมดแล้วถึงขั้น supreme เรียบร้อยแล้วนะครับบีลองตั้ง370นะครับเพราะว่ามันน่าจะตันแล้วแหละก็คงไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรดีนะครับแล้วก็ดูในส่วนของกระเป๋าบ้างดีกว่าว่ามีตั๋วดำมีอะไรบ้างหรือเปล่าครับแต่จริงๆคุณเจ้าของ ID เนี่ยบอกมาว่ามีอะไรพี่ใช้ให้หมดเลยนะครับอยากใช้อะไรก็ใช้เลยแต่ผมขออนุญาตไม่ใช้ละกันนะครับเพราะว่า <laughs> แล้วอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหใครจะไปกล้าใช้บ้าหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูตั๋วดำกันหน่อยว่ามีเท่าไหร่นะครับสำหรับรหัสนี้เฮ้ยมีหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยโอ้มี271ใบนะแล้วก็ตัววุฒิ96ใบโอ้โห เยอะจัดเรียกว่าเป็นสายประหยัดนะเรียกเป็นสายดองด้วยเติม350แต่ว่าตัวดำเยอะจังเลยอ่ะคือสุ่ม UR ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับแถมเหลือๆอีกตั้งหากนะครับแล้วก็เพชรก็มี 6,700 คือถ้าซื้อกลางเดือนได้อีกก็โอ้ตัวดำคือแบบพุ่งเลยแล้วก็อาวุธเนี่ยอาวุธ3ดาวได้แล้ว1ตัวนะครับแล้วไปดูทางหินบ้างดีกว่ามีหินทัศมากิกับโบลอสเหนือแล้วก็จักรพรรดิเด็กครับหินทั่วไปกับประมาณนี้ครับก็เป็น ID ที่ตัวดำเยอะใช่เล่นเลยนะครับ ID นี้น่าจะเปิดมันนะฮะผมบอกก่อน skill ต่างๆมากดีกว่าของส่วนของ rune นะครับ rune ก็ปลดไปหมดแล้วทุกช่องนะครับมี Undying Shield ครับเป็นเลเวล3แล้วก็มี Death Field นะครับเป็นเลเวล2แล้วที่เหลือก็เลเวล1หมดเลยครับสำหรับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ tactic หรือว่าในส่วนของกลยุทธ์ก็ใส่ประมาณนี้นะครับใส่ของทองไปเลยเป็นไล่โจมตีนะอันนี้ก็ใส่อะไรอะรองเท้าเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ใส่ของทองหมดเลยนะครับไม่ได้แบบว่าตรงสายทั้งหมดนะครับหมายถึง ชนิดเดียวกันทั้งหมดนะครับเราการแต่ว่าเป็นตรงสายหมดเลยเฮ้ยก็ไม่หมดนี่หว่าอันนี้ใส่อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อย่าลืมมาเปลี่ยนให้ตรงสายนะครับหรือว่าใส่เน้นเอาพลังเฉยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้แต่ผมว่าทีมน่าจะเป็นตัวฮีโร่นะที่แบกนะเพราะว่าใส่ไล่โจมตีมาขนาดนี้นะครับแล้วก็มีอะไรไม่รู้ไม่ได้เข้ามาปลดเต็มเลยฮะเนี่ยเข้าถูกรหัสเนี่ยปะเนี่ยเหมือนไม่มีคนเล่น <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูทีมหลักเขาดีกว่านะจริงๆแล้วรหัสนี้พลังเท่าไหร่นะครับ ผมต้องตั้ง line up กลับให้เขาปะเนี่ยเดี๋ยวตั้งมั่วๆกลับให้เขาแล้วกันนะครับก็ดูเหมือนเขาก็จะตั้งมั่วๆเหมือนกันนะครับแล้วมาดูดีกว่าว่า line up จริงๆเขาพลังเท่าไหร่นะครับนับ3 2 1ไปฮะ และพลังของเขาครับอยู่ที่62 ล้านนะครับสำหรับ ID นี้ตึงกันอีกแล้วซึ่งพลังที่แท้จริงของเขาก็คือ62 ล้านนั่นเองนะครับนี่ตัวหลักเขาครับอย่างที่เห็นเลยเป็นตัว meta เก่าๆหมดเลยนะครับเนี่ยมีตัวใหม่แค่ Flash UR เท่านั้นนะครับที่เราเห็นกันในหน้าหลักตรงนี้นะครับแล้วก็มี UR ถึง 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับก็เป็นตัวหลักเขาเป็น UR หมดเลยนะครับประมาณนี้อ่ะก็มาดูบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวคร่าวๆของเขานะครับเดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้ไปสู้ให้ดูด้วยนะครับว่าทีมซุยริวแฟตเกลวินทัชคิงแล้วก็โบลอนเนี่ย combo เป็นยังไงนะครับอย่างที่เห็นกันนะครับซุยริว part 2นะครับตรงหน้าหลักเลยคือแบบว่าต่อยทีฟันแตกกระจายแน่นอนครับสำหรับฝั่งนู้นนะครับเลเวล113นะตรงนี้ skill ก็20นะครับ limit break ก็5ดาวม่วงนะครับก็น่าจะมีอาวุธ3ดาวเรียบร้อยแล้ว Awaken ก็ปลด5ดาวม่วงอย่างที่เห็นกันนะครับ talent ก็ปลดไปหมดแล้วนะครับตรงนี้แต่ว่ายังอัพไม่สุดนะครับแต่ว่าปลดหมดทุกช่องแล้วนะครับใส่อันนี้เป็นเวล5เวล6เวล7นะครับแล้วก็เวล6เวล7เวล5สลับกันนะครับแล้วก็เกียร์นะครับอาวุธ3ดาวครับอย่างที่เห็นกันนะครับต่อยทีฟันแตกแน่นอนแล้วก็ใส่เป็นเซตนี้นะครับผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าเซตอะไรนะโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดทุกชิ้นเลยนะครับประมาณนี้ของก็ของแดงแล้วก็การ์ด buff ก็เป็นการ์ด buff แดงโจมตีหมดเลยนะครับที่เห็นกันตัวนี้น่าต่อยทีมันแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วกันว่าซุยริวจะต่อยมันขนาดไหนครับตัวต่อไปตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในเดือนธันวาคมอย่างตัวแฟชประกายแสง UR นะครับแล้วก็จัด part 2อีกแล้วนะแฟช part 2โอ้โห ปาดเละเทะแน่นอนนะครับแล้วก็นี่ครับเลเวล113ครับ skill เวล22ไปแล้ว Limit Break ก็ยังอัพไปถึง5ดาวนะครับเพราะกำลังอัพอยู่นะครับมันเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็3ดาวม่วงอย่างที่เห็นกันนะครับตรงนี้ก็ปลดไปหมดแล้วนะครับใส่เวล7เวล7เวล6นะครับแล้วก็เวล7เวล7เวล7หมดเลยตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งของเขานะครับถึงจะเป็นตัวใหม่แต่ก็เป็นตัวที่ขี้โกงพอสมควรนะครับก็มาดูกันว่า Fat UR Part 2เนี่ยจะเป็นไงแล้วอาวุธ3ดาวด้วยหรือเปล่าเรามาดูกันครับอาวุธ3ดาวด้วยครับเนี่ยโอ้โห แล้วสุ่มไปขนาดนี้ยังมีตั๋วดำยังมีแบบว่าตัวอาวุธเหลืออีกนะแล้วเติมโคตรน้อยครับ350 บาทอย่างที่เห็นกันครับอาวุธ3ดาวเกียร์ก็ใส่เป็น ATK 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 หมดเลยนะครับแล้วก็มีห้อยเป็น damage rate ตรงนี้ครับที่เหลือเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หมดนะครับแล้วก็ใส่เป็นเซตเหมือนเดิมนะครับการ์ด buff ก็เป็นการ์ด buff นี่ครับบวก speed bonus บ้างนะครับบวกคีบวก damage rate นะครับประมาณนี้ก็ใส่เป็นโจมตีหมดเลยนะครับ Fat UR part 2นั่นเองครับอาวุธ3ดาวตัวต่อไปครับเกวิน part 1นะครับเลเวล109ครับ skill เวล16ครับ Limit Break ก็4ดาวเท่านั้นนะครับ Awaken ก็4ดาวม่วงเหมือนกันนะครับ talent ก็ปลดไปหมดแล้วนะครับถึง2ช่องแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เหรียญตาเข้าไปนะครับตรงนี้นะแล้วก็ใส่เป็นโจมตีเวล5เวล6เวล5นะครับประมาณนี้อาวุธก็อาวุธ2ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่อันนี้4ดาวนะครับแบบเลือดนะครับเกียร์ก็วิอัพขึ้นได้นะครับเนี่ยแต่เราไม่อัพละกันนะครับนี่ครับก็ใส่เป็นติด speed หมดเลยนะครับ speed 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 ทั้ง4ช่องนะครับ buff ความไวครับตอนนี้ต้องเน้นความไวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่เป็นการ์ด buff แดง ATK หมดเลยครับมี speed bonus ด้วยนะครับสำหรับอันแรกครับที่เหลือก็เป็น damage เป็น cri เป็นฮิตอะไรก็ว่าไปประมาณนี้ครับเกวินตัว buff ความไวในทีมครับต่อไปครับตัวไล่โจมตีตัวหนึ่งอย่างทัศมากิ UR เป็นตัวลูกรักผมเลยอันเนี้ยตัวเนี้ยไม่ว่ายังไงผมก็จะรักน้องตลอดไป เวล111ครับ skill เลเวล18นะครับ Limit Break ก็อย่างได้เห็นกันนะครับปลด5ดาวเหลืองไปแล้วอย่าง4ดาวม่วงกันอยู่นะครับแล้วก็ทันเลยแล้วปลดไปหมดแล้วนะก็ใส่เป็นเหรียญตาเวล6เวล6เวล4ตอนนี้อัพได้ด้วยนะคิดเนี่ยผมควรอัพปะอัพไม่ควรเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรใช้อะไรไม่ควรใช้อะไรนะครับนี่ก็ใส่เหรียญตาเวล6เวล6แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเพราะว่าตาอาวุธไม่มีนะครับเหรียญอัพดาวการอัพดาวไม่มีนะแล้วก็เกียร์ครับนี่ครับอาวุธ2ดาวเท่านั้นนะครับใส่เกียร์เป็น ATK คิ ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ATK ATK หมดเลยการอัพขึ้นของแดงได้อีกแล้วนะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้อัพนะครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับใส่เป็น damage หมดเลยครับการ์ด buff ก็ใส่สีแดงอันนึงครับที่เหลือก็เป็นสีทองครับเป็น ATK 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 นะครับก็เป็นตัวซับ damage นะครับหรือว่าตัว damage รองเฉยๆนะครับสำหรับตัวนี้ครับทัซึมากินั่นเองต่อไปครับตัว buff ที่เก่งที่สุดในเกมอย่าง King UR นะครับ part 1เท่านั้นนะครับแล้วก็เวล113 skill ก็เลเวล17ฮาริเวล5ดาวม่วงเข้าไปเรียบร้อยครับอย่างที่เห็นกันนะครับแล้วก็ talent แล้วปลดไปแล้ว2ช่องนะครับใส่เป็นเลือดเลือดแล้วก็อันนี้โจมตีผมเห็นทุกคนใส่เลยคือมันดีใช่ไหมใครมีความรู้บอกผมหน่อยนะครับว่าทำไมเขาใส่อันนี้กัน <laughs> มันก็ไม่ได้โจมตีป่ะหรือว่ามัน buff ได้โจมตีเนี่ยหรือว่ามันได้พลังเฉยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วใส่เลือดไปประมาณนี้เกียร์ครับแน่นอนครับอู3ดาวไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ insignia เนี่ย4ดาวเลยนะครับอาวุธ3ดาวคิงนะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นเลือดหมดเลยครับใส่เลือดเพราะเป็นตัว sup นะครับเป็นตัว buff ให้เพื่อนร่วมทีมครับก็ใส่เลือดให้มันยืนนานแล้วก็ยืน buff ยืน buff อยู่นั่นนะครับ buff เกียร์ก็ใส่ของแดงหมดเลยครับเป็นเลือดหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นป้องกันเลือดอะไรก็ว่ากันไปนะครับใส่เป็น HP หมดเลยนะครับตรงนี้ตัวต่อไปครับตัวคอคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะอย่างโบลอส UR นะครับ part 1เท่านั้นนะครับตรงนี้เลเวล16นะครับเลเวลตัวละคร113เลเวล skill 16นะครับแล้วก็4ดาวเหลืองเฮ้ย 5 ดาวเหลืองแล้วก็ 4 ดาวม่วงนะครับอย่างที่เห็นการ talent ก็ปลดไป 2 ช่องเหมือนเดิมครับแล้วก็ยังไม่ปลดช่องหนึ่งครับใส่เป็นตาเวล6เวล5นะครับแล้วก็เวล5เวล5เวล5ครับใส่เป็นเหมือนโจมสายโจมตีนะครับแล้วก็เกียร์นะครับอุปกรณ์2ดาวเท่านั้น insignia 4ดาวนะครับเกียร์ก็ใส่โจมตีมาเลยครับ ATK เปอร์เซ็นต์ ATK เปอร์เซ็นต์แล้วก็ห้อย speed มาชิ้นหนึ่งครับตรงนี้ก็ใส่เป็นโจมตีหมดนะครับการ buff ก็เป็นการ buff แดงครับเป็นโจมตีโอ้อันนี้ก็ดูเหมือนจะแรงนะครับแต่ว่าถ้า buff ดาวขึ้นไปหน่อยน่าจะเก่งนะครับอันนี้สงสัยการ buff ดาวไม่ค่อยจะมี line up โดยรวมประมาณนี้ครับผมไม่รู้ว่าตั้งตัวไหนหน้าหลังมั่งถ้าให้ผมคิดเนี่ยน่าจะตั้งประมาณนี้มั้งครับก็อาจจะประมาณนี้หรือไม่ก็ประมาณนี้ครับไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปลองดูใน PVP ดีกว่าว่าเขาตั้งทีมยังไงนะอ่ะตั้งประมาณนี้ครับใน PVP ก็เอาเควินไปไว้หน้าแทนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่ประมาณนี้เลยครับสำหรับทีมเขานะครับพลัง62ล้านน่าจะอยากเห็นแล้วสิว่าเอาไปสู้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปดูอะไรต่างๆกันหน่อยดีกว่านะครับใน2 PVP เนี่ยเราอยู่อันดับที่125นะก็ถือว่าไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับถ้าติด top 100เนี่ยจะตึงพอสมควรแล้วก็ยังไม่ได้เล่นด้วยครับสวัสดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะสงสัยขี้เกียจเล่นครับ <laughs> แล้วก็ไต่เขาเราครับไต่เขาเราอยู่อันดับที่900เลยนะแต่โอ้โหเหมือนจะไม่ได้เล่นมากกว่านะครับตรงนี้ monster เราก็น่าจะไม่ได้เล่นปะเนี่ยดูดิผมว่าน่าจะไต่ขึ้นได้สบายสบายครับจัดทีมผมว่ายังไม่ได้จัดเลยเนี่ยอ๋อจัดแล้วเว้ยเดี๋ยวไปดูฮีโร่ที่เราจัดแฟตเข้ายังเนี่ยยังไม่เข้าเลยครับอ๋อเข้าแล้วนี่หว่าโทษโทษโทษมันเป็นแฟต SSR บวก <laughs> ลืมพูดถึงตัว SSR บวกบางตัวเลยครับตัว SSR บวกก็จะมีตัวแฟต SSR บวกแล้วก็จักรพรรดิเด็ก SSR บวกเหมือนกันนะครับตรงนี้ ก็ตึงพอสมควรนะกิลนะครับเราอยู่กิลใครเอ่ยแล้วอยู่กิลเวอร์คิวลี่นะครับเวอร์คิวลี่นะครับแล้วก็อยู่เป็นกิลอันดับที่3นะครับรับให้หน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ <laughs> เหมือนวันนี้จะยังไม่ได้เล่นนะครับไม่เป็นไรอันดับพลังเนี่ยเราอยู่อันดับที่172นะครับก็ถือว่าน่าจะรวมเซิร์ฟเยอะแล้วอันนี้เป็นเซิร์ฟที่ เก่าด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่ามากนะครับก็ถือว่าก็เก่าอยู่ครับอยู่อันดับที่172ก็ถือว่ายังได้อยู่เกือบหลุดละเกือบหลุดวงโคจรละแต่ยังได้อยู่นะครับแต่ทีมนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตึงพอสมควรแหละน่าจะอยากรู้แล้วว่าซุยริวจะต่อยแรงขนาดไหน part 2หรือ3ดาวอีกแล้วนะครับในบ้านก็เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงครับ figure ก็น่าจะปลดไปถึงชั้น23ไปแล้วครับซึ่งยังไม่มีตัวละครนะครับแล้วก็ในส่วนของแลบนะครับอันนี้ก็คอเดี๋ยวมาดูกันเวลอะไรกันบ้างครับจีนอตเวล9บอมเวล6ครับโบลอสเวล7ครับจักรพรรดิเด็กเวล6ปังสันเวล6จีนัทเวล7นะครับแล้วก็อื่นๆประมาณนี้ครับน่าจะใส่ยังไม่หมดทุกช่องนะโอ้ยังเหลืออีกหลายคอเลยเนี่ยใส่อะไรได้บ้างเนี่ยใส่อะไรไม่ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันและส่วน training ครับก็น่าจะอัพ 100% ไปหมดแล้วครับอันที่ควรอัพแล้วก็มีอันล่างครับ 19% กับ 3% ครับเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาอัพกันหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวไปหาสู้กันดีกว่าดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะสำหรับทีมนี้แล้วก็ตีคนไม่ตึงมากแล้วกันนะครับถือว่ามารีวิวให้เห็นว่าทีมมันเป็นอย่างไรนะตีคนนี้แล้วกันนะครับพลังเนี่ยเขาอยู่70กว่าล้านเลยครับซึ่งห่างกว่าเรา10ล้านนะครับแต่พลังอย่างทีมนี้เขาอยู่68ล้านห่างจากกับเราหลายล้านอยู่นะครับแต่ก็มาดูกันว่าเป็นไงแต่ผมคิดว่า แฟต UR น่าจะแบกแน่นอนนะครับ part 2ด้วยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวอื่นก็เรามาดูกันครับว่าจะมีบทบาทมากแค่ไหนครับสำหรับเกมนี้นะครับผมขอฝากร้านสุ่มแล้วก็เปย์รหัส One Punch Man นิดนึงนะครับกับเพจนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปให้นะครับใครสนใจนะครับมีงบอยากจะเปย์รหัส One Punch Man เนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงหรืออยากจะสุ่มนะครับลุ้นดวงเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เพจนี้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเป็นเพจสุ่มแล้วก็เปย์รหัสได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องกังวลว่างตอนไหนไม่ต้องยุ่งยากอะไรครับมีงบเติมเงินเข้าไปสุ่มเข้าไปเปย์กันได้ตลอดเวลานะครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับก็สำหรับคนที่มาครั้งแรกนะครับทักไปในเพจนะครับสามารถขอโค้ดสุ่มฟรีได้1ครั้งนะครับนำโค้ดไปสุ่มเล่นๆได้คนละครั้งนะครับถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าสุ่มเล่นๆนะครับลองดูได้ครับสนุกๆก็เพจด้านล่างเลยนะครับ แล้วฮะเปิดมาครับใครโอ้โหแล้วทีมผมไวกว่าไงก็คือแฟต UR แล้วก็เกลวินครับมาครับแฟชชี่สวอตแมนอะไรไม่รู้ครับเข้าไปครับ3ล้านเปิดเข้าไปก่อนนะครับเอาแล้วกด auto เลยละกันครับจังหวะนี้ครับ Quick Roundhouse Kick นะครับจากตัวเกวิน UR stun เข้าไปครับแล้วโดนไงผู้ใครคีเตะครับไซซิกไบดิ้งครับจากตัวทัศมกิซ้ำเข้าไปอีก31ล้านครับแล้วก็หมุนเข้าไปอีกดิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ13ล้านครับแต่จริงๆน่าจะแรงกว่านี้ครับดีเซตซาวครับจากตัว King UR ครับ buff เข้ามาบ้างนะครับตรงนี้ติดไฟลุกกันเข้าไปกระหน่ำเข้าไปครับเอาได้ต่อยครับไฟแล้วก็ Air Strike นะครับตรงนี้สามเข้าไปครับแฟชชี่สปอร์ตแมนชิพนะครับเดี๋ยวตัวแฟต UR part 2วุฒ3ดาวครับโอ้โห147ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจครับฝั่งนู้นเลือดหายกันไปเลยครับแต่ว่าติดโลโกแค่เสือนะยังยืนอยู่ได้ครับฟุยไคคีเตะตัวทัศมกิลูกรักผมนะครับใส่เสริม damage เข้าไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ดีเซตสาวนะครับ buff ซ้ำไปอีกครั้งนะครับตัวคิง UR ฝั่งนู้นยังมีคนลงไปนอนครับว่าติดโล่ของโกเกสึอยู่นะครับตรงนี้ครับแฟชชี่สปอร์ตแมนชิพซ้ำเข้าไปอีกทีนึง87ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตัวเลขอาจเยอะผมอาจจะมองผิดมองพลาดพูดผิดพูดพลาดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับฟุยไคคีเตะเข้ามา24ล้านครับซับ damage ไปอีกหนึ่งตีนะพวกเมื่อกี้พัดตามเข้าไปมีคนลงไปนอนเลยไหมครับแล้วมีคนลงไปนอนถึง2ตัวนะครับระหว่างเฟย่า UR กับโบลอส UR ครับจัดไปแล้วครับโดยทัศมากิปิดงานให้นะครับโอเมก้าสตาร์แคนนอนนะครับตรงนี้แล้วน่าจะยื้ออยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งเลยครับเพราะว่าโลโก้มันค่อนข้างที่จะขี้โกงครับตอนนี้อ่ะดูสิว่าโลโก้จะพาเราไปได้ไกลแค่ไหนนะครับพัดเข้าไปหนึ่งทีแบบทัศมากินะครับตรงนี้ เอาดีแล้วก็แฟชชี่สปอร์ตแมนชิพครับเปิดเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บสับเข้ามาฮะยังยืนกันอยู่ครับตรงนี้ไฟอิงดาก็เดแอสไตครับจากตัวสวีริวตัวแบกพาส2ของเราครับต่อยเข้ามาครับ33ล้านติดโลกแต่ยังต่อยซ้ำเข้าไป25ต่อไป9นะครับผมว่าติดโลโกยสื่อเลยต่อยไม่เข้านะครับ Aerial Space นะครับจากตัว Genos UR ฝั่งนู้นได้เผาฝั่งเรามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูเหมือน damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับตรงนี้ Flashy Swordsmanship อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ Fat UR ของเรานะครับเข้ามาอีก4ล้านหรือเปล่าหรือ44ล้านผมไม่แน่ใจครับพูดตัวเลขผิดยังไงครับอะไรระเบิดไปไม่รู้ครับเมื่อกี้โคตรแรงครับแล้วก็เฮ้ยอาวุธ3ดาว Genos เอ้ยไม่ใช่ G4 ครับเข้ามาตรงนี้เอาแต่ไม่เข้าซะแล้วนะครับตรงนี้รอพึ่งระเบิดอย่างเดียวครับ Flashy Swordsmanship ครับซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ32ล้านครับแต่ยังยืนกันอยู่จากโลเอาแล้วมีคนลงไปนอน1คนนะครับเราโบลอสตัวคอผมนะครับไซซิกไบดิ้งซักเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ4ล้านเท่านั้นนะครับอีเซซาวเอาดิมาดิปาดเข้าไป มาครับต่อยซักเข้าไปหนึ่งทีครับแต่ยังไม่มีคนลงไปนอนครับโลโก้มันไหนจริงครับ Flashy Swordsmanship ไปปาดเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ9ล้าน5นะครับตรงนี้ยังไม่ลงไปนอนครับดีเซซาว buff มาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับตัว King UR buff เรื่อยๆครับจนกว่าโลโก้จะแตกสลายนะครับเราถึงจะชนะนะครับตอนนี้ก็พัดกันไปก่อนอีกครั้งหนึ่ง Earth Shatter ครับจากตัวโกก็คือ UR สับ กองหน้าผมเข้ามาอีก100,000ครับไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ Flashy Swordsmanship อีกครั้งครับปาดเข้าไป19 ล้านครับก็ยังแรงเสมอมาแต่ฝั่งนู้นก็ยังยืนกันได้ครับเดซซาจากฝั่งนู้นบ้างครับตัว King UR นะครับไปดิเอาดิมาดิใครจะยื้อใครจะยื้อใครจะไปครับ Flashy Swordsmanship ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีก60 ล้านครับคุณฮิวแล้วไงผมปาดเละฮะแต่ยังถึกกันอยู่ครับแฟลช UR เข้าไปติซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ97 ล้านเอาแล้วลงไปนอนแล้วตัวโกยสื่อ UR ตรงนี้ ไปเล็กหนึ่งตัวครับได้ stun ครับตัวเกลวินครับ Quick Roundhouse Kick นะครับ stun King UR ครับแล้วก็ Psychic Binding ครับซ้ำไปอีกหนึ่งทีครับเป็นซับ damage เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับปาดเข้าไปปับปุ๊บปับ24 เท่านั้นครับติดโลโกกสึถึงตายไปแล้วแต่โลยังทำงานอยู่นะครับเนี่ยดิเซตซาวนะครับแต่ตัว King UR buff มาหน่อยหนึ่งทีดิต่อยเข้าไปอีก16ครับโอ้โหโลไม่แตกครับ Flashy Swordsmanship จะเข้าหรือเปล่านะครับเนี่ยติดโลไม่พักครับตรงนี้18นะครับผู้ใครเคลียร์เตะครับ Psychic Binding ตรงนี้ ต้องเคลียร์โล่ให้ได้ก่อนครับตรงนี้ดีเซตซาวครับมาไปหนึ่งทีฮิวเลือดพร้อม buff กันนำทั้งทีมครับฝั่งผมต่อยเข้าไปอีกหนึ่งครับไม่ยอมตายนะนี้Flashy Swordsmanship ครับมาฮะปาดเข้าไปอีก16ไม่ยอมจริงๆครับสำหรับฝั่งนู้นเอาแล้วโล่หายเลยหรือเปล่าสำหรับตัวจีนอส แล้วแบบนี้โอ้ยังทำงานอยู่ครับโล่ไม่จบไม่สิ้นจริงๆนี่ไงพัดเข้าไปหนึ่งทีแม่งไม่ยอมตายนะครับปาดไปก็คงไม่มีผลอะไรครับตรงนี้เพราะว่าติดโลโกอยู่ดีฮะ Psychic Binding ครับเบิร์เข้ามา18ครับติดโลโกสึครับพัดเข้าไปอีกหนึ่งทีไม่เข้าครับผมเคลียร์โลได้อีกรอบหนึ่งน่าจะฟินๆแล้วตรงนี้ต่อยเข้าไปครับฮึบ18ครับผมซ้ำเข้าไปอีก17ซ้ำเข้าไปอีกอู้แล้วลงไปนอนทันทีครับด้านหลังครับ damage ด้านหลังคือของจริงครับ G4 ลงไปนอนเรียบร้อยครับแล้วก็ Aerial Base มาจาก G Not UR ฝั่งนู้นครับทำไม G เยอะจังนะโอเคครับน่าจะทยอยตายกันไปแล้วครับจังหวะนี้ขนาดกองหลังเขายังไม่พลาดครับแล้วก็ปาดซ้ำมาอีกทีแต่แฟดเอาแล้วโดนเด้งระเบิดไปกองหน้าผมหายเลยฮะจังหวะนี้เหลือกองหลังอยู่3ตัวครับที่โดนระเบิดมาเมื่อกี้กองหน้าผมหายเลี่ยงหายเกลี้ยงเลยฮะพิเศษซาวนะครับ2-3ครับจังหวะนี้ยังไงฮะแต่ว่าจะยื้อได้หรือเปล่าผมว่าโลกกูวิสื่อน่าจะใกล้หมดแล้วหรือไม่ก็หมดแล้วแล้วปาดเข้ามาจบเลยหรือเปล่าแล้วปิดงานเลยเหรอแฟด UR ครับได้เป็น 67% ครับ MVP ของแมตช์นี้แล้วก็เป็น647 ล้าน damage ของแฟด UR นะครับประมาณนี้ว่าแล้วว่าแฟดเราอะ แบกชัวร์ๆประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใครมี ID ที่อยากส่งมาก็ส่งมาได้ในเพจนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไปให้เป็นเพจติดต่องานนะครับแล้วก็อย่าลืมครับใครที่อยากจะเปย์รหัสหรือว่าอยากจะสุ่มรหัส One Punch Man นะครับก็เข้าไปได้ในเพจนี้เลยนะครับลูกค้าใหม่เข้ามาครั้งแรกทักมาขอโค้ดสุ่มฟรีได้1ครั้งไปสุ่มเล่นๆขำๆได้ครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ถือว่าสุ่มเล่นๆนะครับเข้าไปในเพจนี้ครับสำหรับคนที่มีงบอยากจะเปย์หรืออยากจะสุ่ม One Punch Man นะครับรหัส One Punch Man นะแล้วก็อย่าลืมครับแอปสปอนเซอร์ของเราวันนี้ Expo นะครับใครที่เล่นเกมเหงาๆจะปิดเทอมแล้วหรือว่า ปิดคอร์สไม่ว่าจะเป็นมหาลัยทำงานแล้วว่างๆเนี่ยหาเกมเล่นแล้วได้เงินไปด้วยเนี่ยผมแนะนำเลยครับแอป Xworld แอปนี้โหลดกันได้ใต้ description ครับรายละเอียดก็อยู่ในต้นคลิปที่ผม แอดไปก่อนหน้านะครับอ่ะก็คลิปนี้ผมไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับไปครับผมบายบุยครับผม เจอกันจ้า